สวัสดีค่ะ Listen to me Cattaleeya Podcast อยู่กับ Cattaleeya ค่ะ พบกันในทุกเช้าเวลาตีสี่ของทุกวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ สำหรับวันนี้อยู่กับหนังสือที่มีชื่อว่า The Magic of Thinking Big คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก สำหรับ อี พี นี้นะคะ จะเป็น อี พี ส่งท้ายสำหรับหนังสือเล่มนี้ ด้วยบทที่ สิบสี่ ค่ะ บทที่ สิบสี่ นี้มีชื่อเรื่องว่าวิธีใช้ความมหัศจรรย์ของการคิดใหญ่ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่สุดของชีวิต คุณจะพบว่ามีสิ่งมหัศจรรย์อยู่ในการคิดใหญ่ แต่มันง่ายมากที่จะลืม เมื่อคุณสะดุดตอที่ใหญ่โต ก็น่าห่วงว่าความคิดของคุณจะหดลีบเล็กลง และเมื่อมันเกิดขึ้นคุณก็จะกลายเป็นผู้แพ้ ต่อไปนี้ค่ะหนังสือเล่มนี้ได้ให้แนวทางสั้นๆที่จะทำให้คุณยังคงยึดอยู่กับสิ่งที่ใหญ่ คุณอาจจะต้องการจดแนวทางเหล่านี้ลงบนกระดาษหรือการ์ดเล็กๆ เพื่อจะสะดวกต่อการใช้งาน หรือเพื่อสะดวกต่อการที่คุณจะมาทบทวนในสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไป โดยผู้บรรยายจะขอพูดช้าๆและชัดๆ เพื่อผู้ฟังอาจจะจดตามหรือว่าอาจจะได้คิดตามไปด้วยนะคะ หนึ่งค่ะ เมื่อคนเล็กพยายามกดคุณลงมา จงคิดใหญ่แน่นอนว่ามีคนบางคนต้องการที่จะให้คุณพ่ายแพ้ ต้องการให้คุณถูกตำหนิ แต่คนเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถที่จะทำร้ายคุณได้ ถ้าคุณจำสามสิ่งต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง คุณชนะถ้าคุณปฏิเสธที่จะสู้กับคนคิดเล็กคิดน้อย การต่อสู้กับคนเล็กจะลดขนาดของคุณให้เท่ากับขนาดของเขา เพราะฉะนั้นยืนอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่ไว้ ยืนอยู่ในจุดเดิมไม่ต้องลดตัวลงไป สอง ค่ะ คาดไว้ได้เลยว่าถ้าคุณจะต้องถูกแทงข้างหลัง นั่นเป็นการพิสูจน์ว่าคุณกำลังโตขึ้น สาม ค่ะ เตือนตัวเองว่าคนรอบกัดมีความเจ็บป่วยทางจิตใจ จงเป็นคนคิดใหญ่และสงสารพวกเขา คิดให้ใหญ่พอที่จะปลอดภัยจากการโจมตีของพวกคิดเล็กคิดน้อยข้อสองค่ะ เมื่อเกิดความรู้สึกที่ว่าคุณไม่มีในสิ่งที่จำเป็นต่อความสำเร็จเลย จงคิดใหญ่ จำไว้ว่าถ้าคุณคิดว่าคุณอ่อนแอ คุณก็จะอ่อนแอ โจมตีแนวโน้มทางธรรมชาติของคนที่จะรู้สึกตนเอง ว่าต่ำต้อย ด้วยเครื่องมือต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ทำให้ดูสำคัญมันช่วยให้คุณคิดในสิ่งที่สำคัญ ทั้งเรื่องของรูปร่างหน้าตาและการแต่งกาย มันจะเกี่ยวพันกับความรู้สึกภายในของคุณเป็นอย่างมาก สอง มุ่งเน้นในคุณสมบัติของคุณ สร้างวิธีการขายตัวเองให้กับตัวเองแล้วใช้มัน เรียนรู้ที่จะชาร์จพลังในตัวคุณเอง รู้จักด้านบวกของตัวเอง สาม วางคนอื่นให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม คนอื่นก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปกลัว คิดให้ใหญ่เพียงพอเพื่อที่จะเห็นว่าคุณดีแค่ไหน สาม ค่ะ เมื่อการทะเลาะเบาะแว้งดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ จงคิดใหญ่ การอาฆาตพยาบาทจะไม่ช่วยคุณไปถึงที่ที่คุณต้องการจะไป หนึ่ง ถามตัวเองว่าจริงๆแล้วมันสำคัญจริงๆหรอ สอง เตือนตัวเองว่าคุณไม่ได้อะไรเลยจากการทุ่มเถียง แต่คุณจะเสียบางสิ่งบางอย่างไปเสมอ สี่ ค่ะ เมื่อคุณรู้สึกพ่ายแพ้ จงคิดใหญ่ มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ที่จะประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวง โดยปราศจากความลำบากและความผิดพลาด แต่มันเป็นไปได้ที่จะมีชีวิตอยู่โดยปราศจากการถูกทำให้พ่ายแพ้ นักคิดใหญ่จะมีปฏิกิริยาต่อความผิดพลาดด้วยวิธีนี้ค่ะ หนึ่ง ถือว่าความผิดพลาดเป็นบทเรียน เรียนรู้จักมัน วิเคราะห์ดูความผิดพลาดและใช้มันในการส่งคุณให้ก้าวไปข้างหน้า กอบกู้สิ่งที่เหลืออยู่จากความผิดพลาดทุกครั้ง สอง ค่ะ ผสมผสานความมุ่งมั่นกับการทดลอง ถอยหลังและเริ่มทำใหม่ด้วยวิธีการใหม่ๆ คิดให้ใหญ่ พอที่จะเห็นว่าความพ่ายแพ้เป็นเพียงสภาวะของจิตใจ ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้น ห้า ค่ะ เมื่ออารมณ์แห่งความรักเริ่มจะเสื่อมคลาย จงคิดใหญ่ หากวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยไม่มีความยุติธรรมต่อกันเลย ฉะนั้นคุณก็จะทำแบบเดียวกัน มันเป็นความคิดที่ฆ่าอารมณ์แห่งความรัก ทำลายความเสน่หาที่ควรจะเป็นของคุณ ทำสิ่งต่อไปนี้ค่ะ เมื่อเกิดความขัดข้องหมองใจในด้านของความรัก หนึ่ง เก็บเรื่องราวไม่ดีเนี่ย เก็บสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยไว้ในที่ของมัน ที่ของมันเป็นที่ของที่ชั้นสอง สอง ค่ะ ทำบางสิ่งบางอย่างเป็นพิเศษสำหรับคู่ของคุณ ทำบ่อยๆ คิดให้ใหญ่พอที่จะพบกับความสุขของชีวิต หก ค่ะ เมื่อคุณรู้สึกว่าความก้าวหน้าในงานกำลังช้าลง จงคิดใหญ่ ด้วยการเพิ่มคุณภาพและปริมาณของผลผลิตของคุณ ทำสิ่งต่อไปนี้ค่ะ ให้คุณคิดว่าคุณสามารถทำให้ดีขึ้น สิ่งที่ดีที่สุดไม่มี ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ถูกทำขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบโดยไร้ที่ติ เมื่อคุณคิดว่าคุณจะสามารถทำให้ดีขึ้น วิธีที่จะทำให้ดีขึ้นก็จะปรากฏขึ้นเช่นกัน คิดให้ใหญ่พอที่จะเห็นว่าถ้าคุณถือบริการอยู่เหนือสิ่งอื่นใด เงินก็จะตามมาเอง มีคำพูดของภูบิเลียสไซรัสค่ะ ได้กล่าวว่า คนฉลาดจะเป็นเจ้านายของจิตใจ คนโง่จะเป็นทาส จบกันไปแล้วค่ะ สำหรับบทที่ สิบสี่ และส่งท้ายสำหรับหนังสือ The Magic of Thinking Big หนังสือขายดีระดับโลกที่ช่องของ Cattaleeya Podcast ได้นำมาบรรยายจนจบครบทุก อี พี แล้วนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังหรือว่าขาดตกบกพร่องในบทไหน สามารถย้อนกลับไปฟังได้ในทุกแพลตฟอร์มที่ผู้บรรยายได้ลงไว้นะคะ สำหรับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีอีกเล่มหนึ่ง เขาจะชวนให้คุณคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถทำให้มันเป็นจริงได้ มันอยู่ที่ความคิด คุณคิดใหญ่มันจะสามารถทำอะไรได้ง่ายกว่าการที่คุณคิดเล็ก สำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนค่ะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าและหนังสือเล่มใหม่ จะเป็นหนังสือเล่มไหน เราไปติดตามกันดูค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ